เฉลยข้อสอบ O-NET วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อที่ 3 สมหญิง สมศรี สมพร แล้วก็สมพงษ์บันทึกจำนวนเวลาการออกกำลังกายของตนเองใน 1 สัปดาห์ โดยมีข้อมูลดังตารางต่อไปนี้ ถ้าเรียงจำนวนเวลาการออกกำลังกายใน 1 สัปดาห์ของทุกคนจากน้อยไปมาก อยากทราบว่าเวลาของใครอยู่ในลำดับที่ 3 จากตารางการออกกำลังกายของทั้ง 4 คนนะคะ ก็จะมีจำนวนชั่วโมงดังต่อไปนี้ ของสมหญิงอะค่ะ5ส่วน6ชั่วโมง ตัวเศษส่วนอันนี้ค่ะ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นทศนิยมแบบคร่าวๆอะค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0 จุดกว่าๆส่วนสมศรีค่ะ เป็นเศษส่วนจำนวนคละ ซึ่งตัวข้างหน้าคือ 1 เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจได้ว่าจำนวนชั่วโมงอะค่ะ จะต้องเป็น 1 ชั่วโมง ตัวที่เป็นตำแหน่งทศนิยมอะค่ะ เรายังไม่ทราบแน่ชัด ส่วน7ส่วน3อะค่ะ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ถ้าเกิดเราลองเอา 3 ไปหาร 7 คร่าวๆ ก็คือ 3 คูณ 2 ได้ 6 คือผลลัพธ์อะค่ะ จะกลายเป็น 2 กว่าๆ เพราะฉะนั้นเราก็ประมาณคร่าวๆได้ว่าน่าจะเป็น 2.xxx ของสมพงษ์เป็นเศษส่วนจำนวนคละ ซึ่งตัวข้างหน้าก็คือเลข 2 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีค่าประมาณ 2.xxx เช่นเดียวกัน จากข้อมูลที่เราประมาณคร่าวๆอะค่ะ คนที่น้อยที่สุดอะค่ะลำดับแรกก็คือสมหญิง ลำดับถัดมาก็คือสมศรี ส่วนของสมพรกับสมพงษ์ตอนนี้เราทราบว่ามีค่าประมาณ 2 กว่าๆเรายังไม่รู้ว่าของใครอะค่ะอยู่ในลำดับที่ 3 เราก็ต้องมาลองเช็คกันก่อน เราจะเริ่มจากของสมพร เราจะตั้ง 7 หาร 3 7 ถ้าเกิดเราเขียนเป็นเลขทศนิยมก็คือ 7.00 เราก็จะนำมาหารด้วย 3 3คูณ2ได้ 6 ตัวเศษก็จะเหลือ 1 ค่ะ จากนั้นเราก็จะดึง 0 ลงมา กลายเป็น 10 10 หาร 3 ก็จะได้ 3 ค่ะ ซึ่งการคิดเลขอะค่ะ เราไม่จำเป็นต้องหารให้จบ เพราะว่าเราแค่ต้องการเปรียบเทียบน้อยกับมาก เราก็จะหยุดไว้ตรงนี้ก่อน เมื่อเราทราบทศนิยมตำแหน่งที่ 1 แล้ว เราก็จะมาพิจารณาอันถัดไป อันถัดไปอะค่ะ เราทราบแล้วว่าตัวเลขข้างหน้าต้องเป็น 2 แน่ๆ เพราะฉะนั้นเราจะดูแค่1ส่วน15 เพื่อดูทศนิยมตำแหน่งแรกแล้วมาเปรียบเทียบกับตัวนี้ค่ะ เราก็ตั้ง 1.00 หารด้วย 15 1 หารด้วย 15 ไม่ได้ค่ะ ก็จะใส่ 0 จากนั้นก็จะใส่จุดทศนิยมให้ตรงกัน ตัวถัดไปก็คือ 10 10 ก็ยังหาร 15 ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 0 และนี่ก็คือทศนิยมตำแหน่งที่ 1 ของ 1 หาร 5 เราจะเห็นว่าทศนิยมตำแหน่งที่1อะค่ะของตัวเนี้ยค่ะของ7ส่วน3อะค่ะจะเป็นเลข 3 ส่วนของตัวเนี้ยค่ะทศนิยมตำแหน่งที่1เนี่ยจะเป็นเลข 0 แสดงว่าผลลัพธ์อะค่ะของอันนี้ก็จะเป็นประมาณ 2.3xx ของตัวนี้ก็จะเป็น 2.0xx สมพงษ์จะอยู่ลำดับที่ 3 ส่วนลำดับที่4อะค่ะก็จะเป็นสมพร เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบสมพงษ์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องๆคนไหนที่ทำได้ถูกต้อง อย่าลืมเม้นบอกกันไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ